อ้าว
อ้าว
สวัสดีค่ะ
น้องชมพูสวัสดีค่ะ มากับใครอะคะ
นี่พี่อาร์ตแฟนชมพูเองค่ะ
ต่อ เลยบอกน้องชมพู่ว่าแค่ขู่ผมไงวะแล้วไอ้ผู้ชายนี่มันใครวะ
แฟนเขาไง
อ๋อ
ไอ้บอส
เฮ้ยว้าน้องชมพูก็มีแฟนใหม่แล้วเหรอเนี่ย
น้องชมพู่ ไปคุยกับพี่หน่อย
พี่วอกมีอะไรจะคุยกับชมพูเหรอคะ
คุยตรงนี้เหรอ ตรง แฟนใหม่เหรอ
ใช่ค่ะก็พี่วอกเป็นคนบอกชมพูเองไม่ใช่เหรอคะว่าให้ไปเริ่มต้นใหม่ได้เลย
อ๋อ โอ้ยไม่ใช่ คือพี่ไปเชื่อพี่ต่อพี่ต่อเขาบอกว่าน้องชมพู่แค่ขู่เองอะไม่มีแฟนใหม่จริงหรอกอะ
ชมพูต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าชมพูตัดสินใจคบกับพี่อาร์ตเขาไปแล้วอะ
โอ้ย
ชมพูตั้งใจจะมาบอกแค่นี้แหละค่ะ
มาบอกแค่นี้ด้วย
ชมพูขอตัวก่อนนะคะ
จริงดิ มาบอกแค่นี้จริงๆด้วย น้องชมพู่ น้องชมพู่โอ๊ย มาบอกแค่นี้จริงด้วยผมไม่น่าเชื่อพี่เลยน้องก็มีแฟนใหม่ด้วยน้องชมพู่มาเคลียร์กับพี่รู้เรื่องก่อนอย่าเพิ่งไป
ไอ้ต่อไม่ออกไปดูไอ้วอกหน่อยเหรอป่านนี้มันกระโดดกัดหัวไอ้อาร์ตไปแล้วมั้ง
พี่ก็ไปดูมาหน่อยวะผมมีเรื่องต้องเคลียร์นิดนึง
ไอ้วอก
สนุกไหม แผนพวกเธอใช่ไหม
เปล่าไม่มี
มุสาบาปนะยายชี
ใช่อ่ะ
นั่นไง โอ้โห
ไอ้ต่อมาช่วยกันเร็วไอ้วอกกัดหัวไอ้อาร์ตไม่ยอมปล่อยเลย
นี่ไง
ไปเร็ว โอ๊ย